หลบกูเล่นกูชุบเพื่อนให้มึงไปเล่นเลยพวกใส่หน้ากากอะกูรู้
อะไรเฮียอย่างโง่อย่างโง่อย่างโง่ทีบดิ
ชุบเพื่อน
เฮียโง่จัดโง่จัดตำรวจโง่จริงตำรวจโง่จริงเฮ้ยมันเกิด อ้าวโง่จัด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 ไอ้ กระสุนกูหมด
เป็นไงเจอพี่ชลีป่ะ
ไม่เจอว่ะ
พี่ชลีอยู่ไหนพี่ชลีอยู่ไหนพี่
หายไหม
ไม่ใครก็ได้ใครก็ได้ทำไม่ได้นี่โปสเตอร์ที่คนหาย
เหมือนที่กระจกเงาเข้าเลย
ทำโปสเตอร์ที่คนหาย
กูไอ้เฮียตำรวจมันยิงกู สัตว์มันยิงคนเลยไอ้เฮีย
ตรงไหนครับลุงตรงไหนครับลุง
พี่ชลีโดน
อีกแล้วอ่ะ
พี่ชลีโดนละเขาตกมาข้างบ้านเนี่ย
ไอ้เฮียมันยิงกูก่อนเลยอ่ะไอ้สัตว์ตำรวจอ่ะ
ล็อกมันไว้ดินั่นน่ะตัวนึงอ่ะล็อกมันไว้ดิ
เราไปได้มีตัวนึงนะมีตัวนึง
มึงยิงตำรวจดิมึงยิงตำรวจดิมึงเอาตำรวจดิมึงเอาตำรวจดิมึงยิงตำรวจดิสัตว์เดี๋ยวกูจับมันเองไอ้เหี้ยมึงเอามันดิ
รอเลย
เอาตำรวจใช่ไหมครับลุง
เออเอาตำรวจดิ
ไปพวกเราลงมาดิใส่หน้ากากเอาตำรวจดิ
ไปขอยากันหน่อยดิขอยากันหน่อยมึงเอายากันไปดิมึงเอายากันไปดิ ยากันหน่อยยากันหน่อย2 2 2 2
กูเจอญาติมันกำลังขับไปไฮเวย์
เอามันดิ
เอามาเลยจุกเอามานี่จุกโชว์ไป
แค่อาใส่กูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ปล่อยเอาตำรวจเลยเอาตำรวจเลย
มีอาการไหมมีอาการไหม
ชุบแล้วเนิร์กน้องชาย
โง่จัดไอ้ควายไอ้ขยะแล้วไอ้สัตว์อย่างโง่ไอ้เหี้ยมึงแค้นกูเหรอมึงแค้นกูเหรอไอ้สัตว์มึงแค้นกูเหรอไอ้ขยะไอ้เหี้ย
ล็อกมือมานี่มากูตามพี่มา
มึงแค้นกูเหรอไอ้สัตว์
ส่งมาส่งมาน่ะส่งมาอยู่ไหนอ่ะมาอยู่ไหนอ่ะ
กระจอกไปหน่อยนะแล้วไอ้เหี้ย
ชุบนักเรียนนะชุบนักเรียนนะ สวย
อย่างโง่ไอ้เหี้ยอีกคนนึง มาทำเหี้ยอะไรหลายสัตว์ เหี้ยอาวุธกูไม่ได้กระจอกแล้วนะไอ้เหี้ย อะไรไอ้ตำรวจ
พี่ขับรถผมได้นะ
อะไรเหี้ยกระจอก
ไปดูมาบอลเจ็บ
รอชุบเพื่อนให้เฮ้ย หลบกูเล่นกูชุบเพื่อนให้มึงไปเล่นเลยพวกใส่หน้ากากอะกูรู้
อะไรเฮียอย่างโง่อย่างโง่อย่างโง่ทีดิ
ชุบเพื่อน
เฮียโง่จัดโง่จัดตำรวจโง่จริงตำรวจโง่จริงเฮ้ยมันเกิด อ้าวโง่จัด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 แอะ
ตายหรือเปล่า เดี๋ยวชุบ
เดี๋ยวช่วยไหม
ชุบแล้ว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 เดี๋ยวจะไปปลดมือเพื่อนอยู่ หลวดมาอีกแล้วเหรอ ขอโทษค่ะ
ปล้นมาปล้นมาปล้นมายากงยากันน่ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีขอหน่อยนะครับ
มึงยิงดิมึงยิงดิมึงยิงดิ อ้าวอย่างนี้ก็โดนสิครับอย่างนี้ก็โดนสิ มาเชซ้ำร้อยครับ ดู1 2 3 4 5 6ตายแล้วตายตั้งแต่4แค่นั้นแหละ
ได้เล่นเลย มาเบอร์พฤษภามึงได้เล่น ไม่เอาอ่ะ เพื่อนนะ
สวยสุดยอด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 เอามันเอามันเอามัน อ้าวโง่จริงโง่จริงมันโง่เอาไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนตาย ไปมึงใครมึงช่วยเพื่อนดิมึงช่วยเพื่อนดิมึงช่วยเพื่อนดิ ไปมาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมึงตามมาโดนอย่างนี้กูไอ้เหี้ยมึงตามมันโดนไปแล้วตีแล้วอ้าวตีแล้วแป๊บดิแป๊บดิแป๊บแป๊บดิซับแป๊บดิกูซับอยู่เฮ้ยไปเนี่ยไอ้เหี้ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว ตีเอาไอ้เหี้ยมึงยิงกูโอ้ยมันยิง
ต่อดิช่วยมาต่อซ้ำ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 เลยสวยสวยสวยเกิดแน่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 ใครไม่ว่าเกิดแน่เกิดแน่เกิดแน่เลย มาเลยดูดิมีตัวเกิดเปล่า มีตัวเกิดมีตัวเกิดมีตัวเกิด
เชื่อตำรวจปะเนี่ยไอ้สัตว์ใครว่าไอ้เหี้ย
ไปด้วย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 
ไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนรอดใช่ไหมเพื่อนเพื่อนอยู่ใช่ไหม
กูไม่มีรถไป
เฮ้ยมันอยู่มึงเอามันก่อนมึงเอามันก่อนมึงเอามันก่อน เออมันตายยัง เออเอามันปนมันเลยไปเลยรีบไปรีบไปรีบไป รีบไปเร็ว ไอ้เหี้ยรถกูไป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  ไอ้เหี้ยตำรวจกระจอกจริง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 ไอ้เหี้ยไอ้ท่าฉี่ท่าอะไรวะ ท่าฉี่ท่าเหี้ยอะไรวะท่าเหี้ยอะไรวะ อะไรวะ เหี้ยอะไรวะท่าอะไรวะ เฮ้ย
ไอ้แรปฝากบอกด้วยนะแรปกูไทยนะกูไม่ได้ใส่หน้ากากกูไม่ได้ตีด้วยนะ
ไปบ้างไปบ้างไปบ้างอร่อยไหมอร่อยไหม ไปแล้วเด้อ
บ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมาเราไฟมาที่บ้านมาล่อมา
เป็นร้านนี่คืออะไรอ่ะ
เพื่อนเราก็เป็นล่า
เล่นการพนันปอยเปต
พวกโออีเป็นล้าน
กลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมา
บ้านนะโอเค
อะไรเขาจริงจังกันอยู่จบ
บังกลับบ้านนะ
โกลเด้นฮีทใจเย็นด้วย
เฮ้ยบนเขาโคเคนในชิโร่ส่งจีมาช่วยบนเขาโคเคนนี่มาตีมันบนเขาดีกว่าเพื่อนมา มาดิ
บ้านใหม่เราบ้านใหม่เรา
มา ตอนรับบ้านใหม่ดิตอนรับบ้านใหม่ดิพี่
บ้านใหม่เราซ้อม
มาบนเขาโคเคนเลยนัวเนียมาเลยเพื่อนมา ส่งจีมารัวจัดเลยอยู่บนยอดเลยพี่อยู่บนยอดเลย
ไปลองเล่นบนเขาได้กูสองคัน
ไหนลองขึ้นบ้านหน่อยดิลองขึ้นบ้านใหม่ดิขึ้นบ้านใหม่ดิ
เอาพวกเรามา
ต้องไปด้วย
มึงดูดิบ้านเราอยู่ข้างบนสุดเลยอ่ะเฮียวิวโคตรดี
กูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วย กลับบ้านแล้วกูไปด้วย
ปืนไปเลยปืนไปเลย เดี๋ยวออกบ้านเหมือน
ผมฝึกปั๊มอยู่ตีนเขาครับผมฝึกปั๊มอยู่ตีนเขา
ผมอยากรู้ว่าบ้านอยู่บนยอดเสาโคเคนตำรวจ
ผมฝึกปั๊มอยู่ฝึกปั๊มอยู่
เออกูอยากรู้ว่ามันจะขยันขึ้นมาหาเรา
เราไปบนยอดดิ
ได้เดี๋ยวเรา
ไปบนยอดไปบนยอดเลยนะพี่ไปตีข้างบนไปตีข้างบน
ไม่ขยันหรอก
ไอ้พวกเรามาเติมให้หมดเดี๋ยวพวกเรามาเติมให้หมดดิ
เล่นให้เซิร์ฟกูเล่นให้เซิร์ฟอย่าชนอย่าชนเซิร์ฟ
เว้ยกูรอกูรอก่อน
ไม่มันโดนกูสองยางแล้วมันรอไม่ได้หรอก
มาแล้ว นะ
จะถึงแล้วพี่โคเคนจะถึงแล้ว
ไม่เอาวะไม่เอากูอ่ะ
ไอ้เคี้ยวกูมันเอากูไม่ได้ สามยางแล้วเซิร์ฟมึงต้องทำเหี้ยแล้ว
บังขึ้นไปบังขึ้นไปบังขึ้นไป
สวยเปิดสวยจัดพี่
สวยสวยทำดีทำดีทำดี
ไอ้เฟิร์สมึงลงบวกไปเลย
ครับคุณตำรวจผม
กูอยู่กับกู
ตามหลังผมมาบังตามหลังผมมา
มาพวกเราผมกำลังขึ้นยอดนะพี่
มาเดินกูสามยางอ่ะ
ได้ไงกบสี่มาหน่อยปะ มันเหมือนรู้ว่ามันลงไปเลยว่ะ
แบบใหม่โคเคน
พี่ยิงตัดยางไว้ดิพี่หานพี่ยิงตัดยางไว้ดิพี่
มันลงไปแล้วลงไปแล้วโดดลงไปแล้ว
มีใครยังอุ้มอยู่ป่ะนอกจากรอน
มันจูไปแกล้งน้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเป็น
เปลี่ยน นวลเนียตัวหน่อย
เบสเวลามันเกินมันก็ปล่อย
มันไม่กล้าขึ้นสูงสุดเว้ย
ไม่ต้องปล่อย ไปล่อไปล่อเบสไปล่อเพราะว่าเคสรอดตอนตี 1:55
ไม่บีบแต่เล่นหน้าสอนอ
เบสอุ้มรอเลยไม่มีใครอยู่หน้าสอนอเวลานี้
พี่เบสพี่อุ้มไปเลยพี่
หน้าสอนอไม่ล่าตอนมึงไปหน้าสอนอทำไมตำรวจไม่อยู่หรอก
มีอยู่ 3-4 คนเลยแต่มันไม่ไล่ผมงงมากเลย
โจเด้มึงโจเด้มึงโจเด้เบสเอาเด้โจเด้
จะเคลียร์ธุระเอกสาร
เบสงงอ่ะเบสงง
มึงงงเบสอะไร
เฮ้ยมึงงัดขึ้นบ้านกันด้วยดิเฮีย งัดขึ้นบ้านกันหน่อยดิ
แม่ผมยิงอยู่หน้าสอนอเลย
ชุบมันชุบอยู่พี่มันชุบอยู่ข้างบนพี่มันชุบอยู่ข้างบน
กูลังไปกูลังไปกำลัง
หอดูดาวหอดูดาวของเรา
ชุบอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนหลังคาเลย
ไปยิงมาตีเลยนะเดี๋ยวยิงงัดตี
กูเหินใส่มาเลยนะกูเหินใส่มาเลยนะ
ใส่เลยเดี๋ยวยิงให้
เนี่ยบ้านเราอยู่ข้างบนหลังคานี่แหละไอ้เหี้ยสูงหน่อย
มา
บนหลังคาเลยเหรอลุง
มึงเจอกู
ทางเข้าบ้านอยู่บนหลังคาเลย
เราต้องซื้อฮอแล้วนะ
กูอยากรู้เหมือนกันไอ้เหี้ยว่ามันจะขึ้นมาหาเราบ้านตาตำรวจอ่ะ
อยู่บนเขาโคเคนแรกๆมันจะไม่ค่อยมาครับลุงแต่มันจะเอารถใหม่ที่ใส่เขาได้แล้วค่อยมา
ไม่มันนั่งฮอมาเลยมันนั่งฮอนั่งสี่
นั่งฮอมาแล้วมันจะเอารถใหม่ใส่เขาได้
เศษอะไรมาหมดอ่ะ
แม่งเหมือนหน่วยรบ
ไอ้เหี้ยคนลุงเยอะจังวะ
มีใครเจอตำรวจตรงไหน
ถอยมาถอยมา
เนี่ยบ้านเราอยู่ตรงนี้นะว่าบ้านเราจะอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยบ้านเราอยู่เนี่ยแล้วก็เนี่ยทางเข้าบ้านเราอยู่ตรงนี้ไว้เนี่ยบ้านเราอยู่นี้เลยจะลอยขึ้นอยู่เนี่ย
เอาดิ
จริงจริง
มันจะเข้าบ้านทางนี้ยังไง
ใช่ก็เดี๋ยวเราเหินไงเราเหินขึ้นมาไง
ถ้าเขาทำบ้านตรงนี้เพราะว่าปูนเราน่าจะลงไปถึงนู่นอ่ะ
ใช่
ปูนเราน่าจะไปถึงไอ้เนี่ยเส้นถนนน่ะ
ปั๊มอยู่ข้างล่างตรง เก็บองุ่น
เราต่อสายขึ้นมาไงพี่เอาหัวปั๊มไว้ข้างล่าง
เปล่าบ้านผมอยู่นี่บ้านผมอยู่นี่ เอาดีๆบ้านเราอยู่นี้บ้านเราอยู่นี้เนี่ยตรงนี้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 เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงปูเนี่ยตรงรถเนี่ย
ลงได้ครับลุงโอเคครับลุงได้
แถวนี้แหละแถวนี้แหละเนินแถวนี้แหละ
สวยเลยนะตรงนี้
เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณ
ไม่ให้คนมาจูจีกันด้วย พื้นที่เป็นของเรา
ไอเบสวันเป็นไงบ้างเนี่ยศพไม่มีบัตรของมึงอ่ะ
ยังไง
ชิวๆครับ
มึงโจรมาดิมึงโจรมาก่อนดิ
เบสบอลศพไม่มีหวังเลย
ไม่มีแฉลง
ศพไม่มีบัตรไม่มีบัตร
ไหนตรงไหนรถคันไหน
ขอหาย
พี่เบสพี่อุ้มอยู่พี่เบส
รถคันไหน
รถคันพวกนี้
เรียกชิโร่มาดิเรียกชิโร่มาดิเรียกชิโร่มาดิ
ชิโร่งัดทุกคนชิโร่งัดเลย
แล้วเหรองัดทุกคันไปหมดแล้วเหรอ
ก็มันไม่มีบัตรไง
เชี่ยกดไม่ทัน
อยู่แล้ว ล่างไม่เฉย
ไวเกิน
แต่มันต้องเจอความมึนของมันน่ะไอ้ เนี่ย
อุ้ย
แล้วก็บอกว่าศพมันมีบัตรถูกไหมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมพาศพไปเอาบัตรก่อน
คนเดียวได้ไงเนี่ย
บอกว่ามึงไม่ดูเวลา
คนเดียวได้ไง
ปืนลุงแค่อยากลองงัดเฉยๆ
งานโคตรยากเลยเฮีย
กบสองใครอ่ะ
เดียวได้กู
จะเป็นเล่นไปนะเพราะของโคเคนนี่ออกได้หลายครั้ง
รออะไรพี่พุ่งไปไหนก็ได้
แต่ ลงจะปลอดภัยแบบไม่รู้นะ
ไม่เห็นเลย
พังแล้วไม่พูดวะ
อย่างไวอ่ะ
มันพา
นั่งเงียบเลยนะ
เอาสดๆตอนนี้เลย
ไทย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 
พี่ของใครเอ๋อทันไหมพี่
อย่าร้องเบสอย่าร้อง
ของบางของบางของบางเคสสุดท้ายเลย
บางเลยกี่
ของบางตอนไหนพี่
บาง58
ไอ้บอลอยู่ไหนแล้วไอ้บอล55
โอเคได้อีก2เคส เคสไอรอนกับเคสบังใช่ไหม
ใช่บาง58ร่อน
ไม่เบส
เดี๋ยวไม่พูดมึงขับไปสิมึง
มันไม่ทัน
ไอ้เบสเอ้ย
ไปช่วยร่อนกับบังเลยเบสปล่อยไปเลยเบสอ่ะไม่ก็ไปช่วยมันถ่วงตำรวจก็ได้
ชิโร่รถมาคันไหนบ้าง
มึนเลยวะเบสบัง
ระหว่างที่มึงพูดอะมึงขับไปก่อน
เล่นไปก่อนพี่เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนพี่
ใครเรียกร่อนปะ
จูนแรงขนาดนั้นเกมได้ไงวะเนี่ย
แอบขายของปะเนี่ย
เฮ้ยจุกกูได้ทิศไปไหนวะ
พี่ชาลีพี่
จิ๋วพี่จิ๋วลง
ไปถอยดิเฮียสีเทาแลมโบพี่โคตรเท่
ครับ
แตกของ
พี่ตก
ไอ้บาน
พี่ตก
ชิโร่คันไหนคันไหนชิโร่
ไทยคานข่าวไทยคานข่าว